ครับสวัสดีครับ FC มายูสคานะฮะกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมายูสคานะครับคิดจะออกรถยนต์มือสองคิดถึงมายูสคานะครับวันนี้นะฮะอยู่กับผมนะครับที่เดิมนะฮะบริษัท SP Center Car ของเบ้งเสรีไทย 70 นั่นเองนะครับเนื่องจากวันนี้มีรถ SUV เข้ามาใหม่อีกแล้วนี่ ด้านข้างผมเลยบอกได้เลยว่าเป็นรุ่นที่หายากมากนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Mitsubishi Xpander นะครับ 1.5 GT นะครับเกียร์ออโต้ปี 2018 นั่นเองนะครับราคาเปิดตัวป้ายแดงอยู่ประมาณ 849,000 บาทนะครับแต่ตอนนี้พิเศษนะ special สำหรับ คลิปนี้ได้เลยนะฮะผมขายนะเพียง 629,000 บาทแล้วก็มีของแถมเยอะแยะมากมายเลยนะรอติดตามชมคลิปนี้ได้เลยนะครับก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัวรถและก็รายละเอียด สิทธิพิเศษนะ รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเจ้าตัว Xpander คันนี้น่าสนใจไงนะครับ มองแรกๆก็โหสวยเลยอยู่แล้วนะครับบอกเลยว่าทรงมันดีนะฮะตัวนี้จะได้เป็นไฟหน้านะครับ Full LED นะครับแบบนี้นะครับดวงไฟใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับมีสเกิร์ตชุดแต่ง มารอบคันนะครับแล้วก็มีตัวอักษร Xpander ติดมาให้ด้วยกระจังหน้าสีโครเมียม3ชั้นนะครับแบบนี้เลยได้ป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้ด้วยนะฮะ349ค่อนข้างหายากนะป้ายทะเบียนแบบนี้แล้วก็ตัวรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับยางคันนี้รัดด้วยกับยางมิชลินนะครับ ปี 2021 นั่นเองนะครับ คันนี้จะได้ซีรีส์ 20555 R16 เป็นล้อแม็กขอบ 16 นิ้วสี two-tone แบบนี้สวยๆ 5 รูแบบนี้เลยนะครับได้เป็นดิสเบรกด้วยตัวรถเพิ่งเข้ามาไม่ได้ ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้จะได้เป็นกุญแจ smart keyless อย่างนี้เลยนะครับ เพียงกดตรงนี้ก็จะล็อกตัวรถได้เลยนะครับ ก็กระจกก็จะพับแบบ auto เลยนะครับกระจกในส่วนตัวนี้จะเป็นกระจกนิรภัย Immobilizer นะครับแบบนี้นะครับเบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมเสา B จะเป็นสีดำด้านติดฟิล์มมาให้นะครับ 60% นะครับ คันนี้ให้เป็นดิสเบรก คู่หน้าดรัมเบรกหลังแล้วก็ไฟท้ายเป็น LED นะครับไฟหรี่ไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้นะครับไฟถอยไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้นะครับ นี่เลยสเกิร์ต diffuser สวยๆนะครับ Xpander มีกล้องถอยหลังมีกระจกไร้ฝ้าแล้วนะครับมีไฟเบรกรุ่นที่3นี่แล้วก็ ล็อกอยู่นะฮะ นี่นะครับแล้วก็ในส่วนตัวด้านท้ายนะครับรายละเอียดเนาะน็อตนะครับไม่มีขยับหน้าเดิมนะครับหน้าหลังเดิมเลยนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับผมแบบนี้รถไม่ปรับสภาพนะ จันนี้นะครับติดพรม diamond cut มาให้นะครับเบาะแถวที่3สามารถพับราบแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะนี่เบาะหนัง3แถว7ที่นั่งนะครับมีแอร์ราวมาให้เรียบร้อยภายในจะเป็นสี two-tone สีดำตัดกับสีเบจนะครับเดี๋ยวไปดูถอย แถวที่2กันนะฮะ มานะฮะ ในส่วนของแถวที่2คันนี้นะครับ ก็ถือว่ากว้างนะ กว้างมากนะครับ อันนี้คือจะเป็นแบบที่นั่งแบบ standard นะ เรายังไม่ได้ปรับเอปรับอะไรว่าเข่านะครับ นะหนึ่งกำปั้นเลย แล้วก็บนหัวนะครับ ผมสูง 177 ก็ถือว่า สูงนะครับ แอร์ก็จะเป็น4ช่องแบบนี้เลยนะครับ ตรงลงตรงแล้วก็สามารถปรับความแรงลมได้ด้วยนะครับ ตัวนี้มีที่พักแขนไหมมีนะฮะ นี่เลยที่พักแขน ครับมีมาให้นะ เสียดายไม่มีที่วางแก้วตรงกลางนะครับ ก็จะมีไว้ตรง ข้างประตูไปดูด้านหน้ากันนะฮะ ในส่วนของด้านหน้านะครับคันนี้ให้มาเป็นกุญแจ Push Start นะครับ นี่เลย นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control มาให้นะครับแอร์แบ็กคู่หน้า แล้วก็ตัวนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ 71,427 กิโลเท่านั้นเองนะฮะ ก็ถือว่า นะครับ เยอะเลยทีเดียวนะครับ ขออนุญาต นะครับ ตัวนี้ก็เรามีตัวนี้นะครับจะมี warranty นะครับอีกนะ 6,800 กิโลนะอีก 4 เดือนนะจะหมด warranty ศูนย์นะครับ จอนะจะเป็นจอแบบAndroid แล้วนะครับ นี่เลยนะครับรองรับในส่วน iPod นะครับ แล้วก็Bluetooth FM AM USB ได้หมดเลย มีกล้องถอยมาให้นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีกล้อง Around View 360 องศานะครับ ลูกค้าต้องไปติดเพิ่มเอง นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเป็น Air Manual นะครับเกียร์ออโต้ CVT แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษที่ผมบอกนะฮะขั้นต้นนะครับ มีให้เลือกเลยนะครับ 2 อย่างนะครับ 1 จอ Android นะครับ ขนาด 9 นิ้ว หรือว่าจะเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ลูกค้าเลือกได้เลยอันใดอันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ ราคา 629,000 บาท แค่นั้นเองนะฮะจัดไฟแนนซ์ซื้อสดติดต่อกันเข้ามานะครับ จากต่างจังหวัดก็ซื้อได้จัดไฟแนนซ์ได้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องเบนซินนะฮะขนาด 1.5 ลิตรนั่นเองนะครับ ห้องเครื่องแห้งสนิทแบบนี้ mark โรงงานอยู่ครบน็อตต่างๆไม่มีขยับ สวยๆ กิ๊บๆเลยนะฮะ เครื่องเงียบมาก warranty ศูนย์อย่าลืมนะ เหลืออีก 6,800 กิโลอีก 4 เดือนนะครับ หมดประกันนะฮะ ก็ขอฝากด้วยแล้วกันสำหรับลูกค้าที่สนใจเจ้าตัว Xpander 1.5 GT เกียร์ออโต้ปี 18 นี่น่าสนใจมากนะครับ พิเศษยิ่งนะ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะ ลูกค้าจะเอาจอ Android หรือว่าจะเอาในส่วนตัวประตูด้านท้ายเป็นไฟฟ้าสามารถกดปุ่มตรงนี้เปิดประตูได้เลยนะครับ ผมจัดให้เลยเพียงราคานะครับ ตัวรถ 629,000 บาทนะครับ เท่านี้เองนะครับ สนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ 48404 นะครับ add ไลน์เบอร์ผมได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ ผมก็ขอฝากด้วยกับเจ้าตัว Mitsubishi Xpander 1.5 GT นะครับ ปี 2018 คันนี้น่าสนใจมากนะครับ ราคาเพียง 629,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจรีบติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 สำหรับวันนี้ผมมะยูสคาก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ